ตำขนมจีนจ้าตำขนมจีนอีกแล้วย่าง ย่างหมู ผักจ้า มาจ้าแซ่บๆกันจ้า
อุ๊ย
ตำขนมจีนอีกแล้ว กินกับสาวน้อยคนสวย
เอาเลย อืม
เอาเป่าให้ยัง
อืม
เป่าเสย ซิมัน
มันจะมือมันนะ มันจะมือ มันพยายามเขากล่องเนี่ยเนี่ย อ้าวเร็วๆ
กินกิน แบบ
เอาอีกแล้ว
หมูหมู
อืม
หมูย่าง
ครับอร่อย
หมูย่าง
ครับครับ อร่อยดีค่ะ จับมือเหรอ จับได้เหรอ
ฮะ
จับได้เหรอ
จับได้
เอ๊ะ กินน้ำ เอาแขนเสือกินน้ำ มันนักกลางเลย พูดออกมาเลย เอาแตงปะ เอาอันนั้น
เหรอ
อันนี้ก็ได้ นี่ อืม แม่
อืม
บ่อย่าง อร่อยค่ะ อืมครับ
อืม แซ่บ
เผ็ด เอาไปชิมก่อน
ใส่พริกสามหน่วยหนึ่งได้ป่ะ
เค็มไหม
เกลือก็ อืม
อืม อร่อย
แซ่บปะ
แซ่บค่ะ อืม
เอาละจ้าแซ่บๆกันเด้อ